ไฮทุกคน เตรียมขนม เครื่องดื่ม ที่นั่งสบายสบายๆเพราะวันนี้เราจะพาไปเมาส์มอยระดับตำนาน กับหนึ่งในปืนที่ได้ขึ้น Hall of Fame ของโลกอาวุธ ใช่ค่ะ M16 ปืนที่เกิดจากความเนิร์ดของวิศวกรคนหนึ่ง ผ่านดราม่าสงครามเวียดนาม ผ่านการด่า ผ่านการแก้ ผ่านการปั้นจนขึ้นหิ้ง กลายเป็นไอคอนระดับโลก แบบ move on จากเขาไม่ได้จริง ๆ เราต้องย้อนกลับไปยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองก่อนนะทุกคน ตอนนั้นทหารอเมริกันใช้ปืน M1 Garand แล้วต่อมาก็ขยับมาเป็น M14 ซึ่งจริง ๆ นางก็เป็นปืนที่ดี แรง ดุดัน แต่โอ้ยซีสมันหนัก แถม recoil คือกระแทกแบบไม่ไว้หน้าใคร ทหารหลายคนบ่นว่า ยิงออโต้ไม่ค่อยได้ เพราะปืนดีดแรงมาก ใช้กระสุนขนาด 0.308 หรือ 762คูณ51มิลลิเมตร หนัก พกได้ไม่เยอะ ปืนยาวและใหญ่ แบกในป่าเวียดนามคือไม่ไหว มันเลยเกิดคำถามขึ้นว่า เราต้องการปืนที่เบากว่า ยิงง่ายกว่า กระสุนเยอะกว่า และใช้กระสุนขนาดเล็กแต่เร็วกว่า แล้วจักรวาลอาวุธก็พาเรามาหาคนคนหนึ่ง มาค่ะทุกคน ขอแนะนำ คุณพ่อยูจีนสโตเนอร์ วิศวกรสุดเนิร์ดที่หน้าตาอาจดูเรียบร้อย แต่ไอเดียโหดร้ายมาก ยูจีนสโตเนอร์ เกิดปี 1922 ไม่ได้เรียนสายวิศวกรรมอาวุธ เรียนจบอะไรแบบช่างๆทั่วไป ทำงานในโรงงานเครื่องบิน เลยรู้จักวัสดุเบาๆ เขาเป็นคนที่สนใจพวกกลไกเครื่องจักรมาก จนวันหนึ่ง ได้เข้าทำงานกับบริษัทอาร์มาไลท์ที่มีภารกิจว่าทำปืนให้เบา เหมือนของเล่น แต่ยิงได้จริง เขาจึงคิดค้น AR-10 ปืนต้นแบบ เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดใหญ่ ใช้กระสุน 762คูณ51มิลลิเมตรเนโต AR-15 รุ่นเล็กลง เบา คล่องตัว ความเนิร์ดของสโตเนอร์ที่เปลี่ยนโลกอาวุธ ใช้วัสดุอลูมิเนียมแทนเหล็กทำให้ลดน้ำหนักของปืนได้มาก ใช้โพลิเมอร์ในหลายส่วนทำให้ปืนยิ่งเบามากขึ้น ระบบแก๊สแบบ Direct Impingement ทำให้ปืนไม่มีชุดแก๊สลูกสูบที่ใหญ่ ช่วยลดน้ำหนักปืนได้อีก ส่งผลให้ควบคุมปืนได้ง่าย พูดแบบง่ายๆก็คือ ยูจีนคือผู้ชายที่ใช้ความเนิร์ดเปลี่ยนโลกปืนไปตลอดกาล ต่อมา บริษัทโคลซื้อสิทธิ์ AR-15 มาปรับปรุง แล้วไปเสนอให้กองทัพสหรัฐว่า นี่คือปืนอนาคตค่ะทุกคน แล้วตอนนั้นพอดีเลย เพราะกองทัพกำลังหาอะไรใหม่ๆ แทน M14 อยู่แล้ว สุดท้ายปี 1964 นางได้เข้าประจำการในชื่อ M16 หรือ Rifle 5.56 มิลลิเมตร M16 ซึ่งตอนนั้นภาพลักษณ์คือ เบา แม่น ยิงเร็ว ล้ำสมัย รูปทรงโมเดิร์นมาก เห็นครั้งแรกบางหารบางคนบอกว่า นี่ปืนจริงหรือของเล่น แต่เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวดราม่ามา เมื่อ M16 ถูกส่งไปสู่สนามจริง ในสงครามเวียดนาม ผลคือ ปืนติดขัด ปัง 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 แกรก แล้วก็เงียบ ทหารหลายคนเสียชีวิตเพราะปืนไม่ทำงาน สาเหตุเหรอ โอ้ยซิส มีหลายเรื่อง กระสุนถูกเปลี่ยนสูตรดินส่ง โดยไม่บอกผู้ผลิตปืน ไม่มีชุดทำความสะอาดให้ทหาร แล้วยังไปโฆษณาอีกว่า ไม่ต้องล้างปืน กลายเป็นหายนะ บวกกับความชื้นสูงในป่าเวียดนามทำให้คราบเขม่าสะสมเร็วมาก ทหารบ่นจนรัฐบาลต้องสอบสวน ตอนนั้นภาพลักษณ์ M16 คือ ปืนที่ทรยศทหาร จนมีทหารเขียนจดหมายถึงบ้านว่า ผมอยากได้ M14 กลับมา แต่กองทัพก็เร่งปรับปรุง แล้วออกเวอร์ชั่น M16A1 ที่แก้ทุกอย่างเรียบร้อย โครเมียมเคลือบลำกล้อง ให้ชุดทำความสะอาด เปลี่ยนดินส่งกระสุนให้เหมาะกับปืน ปรับปรุงระบบภายใน พอแก้แล้ว M16 ก็เป็นปืนที่ยิงดีมาก จนนางกลับมายืนหนึ่งได้แบบสง่างาม กระสุนที่ใช้คือ ขนาด 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตร จุดที่ทำให้ M16 โหดกว่าที่คิดคือ พลังทำลายล้างของกระสุน M16 มันไม่ได้มาจากการเจาะทะลุแบบปืนใหญ่ แต่จากการหมุนและแตกตัวของหัวกระสุนเมื่อกระทบเนื้อเยื่อมนุษย์ กระสุน 5.6 ไม่ใช่เล็ก แต่มันไวมาก ความเร็วปากลำกล้องเฉลี่ยชุม 915 เมตรต่อวินาที เมื่อกระสุนเจาะเข้าร่างกายมนุษย์ กระสุนจะทำเดิมโค้งอย่างรวดเร็ว เสียเสถียรภาพ พลิกตัว 180 องศาในเนื้อ เกิดการฉีกขาดของเนื้อเยื่อเป็นแนวกว้าง ในบางสภาวะ แตกตัวกลายเป็นเศษโลหะย่อยๆ ผลลัพธ์คือ แผลเข้าเล็ก แต่แผลในเละยับ ยิ่งโดนในระยะ 100-200 เมตร ยิ่งแรง เพราะเป็นช่วงที่กระสุนยังมีความเร็วสูงสุด และโค้งเร็วมาก ความเสียหายของอวัยวะภายใน เนื้อเยื่อถูกปะทะด้วย shock wave เลือดออกภายในรุนแรง ในบางกรณี หัวกระสุนแตกกระจายเป็นเศษเล็กๆ ความตั้งใจดั้งเดิมไม่ใช่ยิงแล้วตายทันที แต่เป็นคอนเซปต์ของนาโตยุคครั้งสงครามเย็น สร้างบาดเจ็บให้หนัก จนศัตรูต้องใช้ทรัพยากรช่วยเหลือ วิธีนี้ใช้ลดกำลังรบเร็วกว่า การพัฒนาของ M16 M16 A1 A2 A3 A4 แต่ละรุ่นปรับจากประสบการณ์ทหารจริง A2 เพิ่มความทนทานของวัสดุต่างๆ A3 สามารถยิงแบบออโต้ได้เต็มระบบ A4 มีรางพิคาทินี่ แต่งได้หลากหลายตามความต้องการของทหาร ทุกเวอร์ชั่นคือน้องๆที่โตขึ้นตามยุค ทำไมวันนี้ M16 ยังไม่ตาย เพราะว่ามันคือพื้นฐานของ AR15 ทั้งโลก ใช้งานง่าย ง่ายจนผู้หญิงตัวเล็กยังยิงได้ แต่งได้ตั้งแต่กระบอกถึงปลายพันท้าย กระสุนปรัดกาถี มีพลังทำลายล้างสูง ประสิทธิภาพยังดี แม้ผ่านมา 60 ปี พูดง่ายๆก็คือ M16 คือปืนที่ไม่แก่ แต่อัปเดตตัวเองเรื่อยๆ แบบไอดอลค่ายใหญ่ และนี่คือเรื่องจริงของปืน M16 ที่ถ้าเอามาเล่าแบบเรียนในหนังสือ ทุกคนคงหลับไปแล้ว ใครอยากให้เล่าเรื่องปืนไหนอีก ทิ้งชื่อไว้เลยเพื่อน ฉันพร้อมลุยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย